สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยดวงตาของฮั่วหวีเฮาเต็มไปด้วยความตกใจเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าพลังของวิญญาจารย์จะไปถึงระดับดังกล่าวได้สิ่งนี้อยู่ไกลเกินความรู้ของเขาว่าวิญญาจารย์สามารถทำอะไรได้เขาเคยเห็นการฝึกฝนของจักรพรรดิวิญญาณหกวงแหวนเช่นหมาเฉียวเถาและต้าเย่าเหิงแม้ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งกว่าเขามากแต่เขาก็ยังเห็นช่องว่างระหว่างเขากับพวกเขาแต่ว่าความสามารถของผู้อาวุโสเสวียนและเจ้าสำนักกายาตูผู้สื่อแสดงนั้นเกินความเข้าใจของเขาดังนั้นเขาจึงไม่สามารถประเมินได้เลยเขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงระดับของพวกเขาเสียงของผู้อาวุโสมู่ไม่ดังอีกและเขาไม่ได้อธิบายอะไรให้พวกเขาฟังอีกเขาแค่ปล่อยให้พวกเขาทั้งสามจ้องมองบนท้องฟ้าอย่างเงียบๆเหตุผลที่เขาปล่อยให้พวกเขาอยู่ข้างนอกแทนที่จะให้เข้าไปที่หอสมุดเทพนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการให้พวกเขาดูการต่อสู้ที่สั่นสะเทือนโลกนี้การต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่เช่นนี้ไม่ค่อยพบเห็นในทวีปนี้สำหรับวิญญาจารย์รุ่นเยาว์นี่เป็นประสบการณ์ที่มีค่าอย่างยิ่งสำหรับพวกเขาเช่นกันในอากาศในตอนนี้การปะทะกันอย่างดุเดือดระหว่างผู้ทรงพลังทั้งสองทำให้ท้องฟ้าแตกเป็นเฉียงๆราวกับดอกไม้ไฟที่ระเบิดแสงสีเขียวเข้มด้านหลังตูปู้สือก่อตัวเป็นกระแสน้ำวนขนาดใหญ่แสงสีเหลืองที่อยู่ด้านหลังผู้อาวุโสเสวียนก็ก่อตัวเป็นวงกลมขนาดใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนในทันทีหลังจากนั้นพวกมันก็ได้เปลี่ยนเป็นฝนดาวตกขนาดใหญ่ที่พุ่งเข้าหาหยาดน้ำวนว่าหวีเฮาได้เห็นทักษะวิญญาณฝนดาวตกมามากมายแข็งแกร่งที่สุดที่เขาเคยเห็นคือฝนดาวตกพญาหงส์ของมาเซียวเถาและฝนดาวตกพยัคฆ์เขาของไต้เย่าเหิงอย่างไรก็ตามฝนดาวตกเหล่านั้นเป็นเพียงทักษะวิญญาณที่จำลองฝนดาวตกพวกมันครอบคลุมพื้นที่เพียงไม่กี่ร้อยตารางเมตรเท่านั้นแต่ว่าฝนดาวตกที่ผู้อาวุโสเสวียนปล่อยออกมานั้นทรงพลังอย่างแท้จริงมันกลืนกินพื้นที่ทั้งหมดและไร้ขอบเขตราวกับว่าท้องฟ้าถูกฉีกออกจากกันแต่ว่าพิษของตูปู้สือนั้นก็ทรงพลังมากเช่นกันกระแสน้ำวนสีเขียวเข้มขนาดใหญ่ก่อตัวเป็นกลวยบนท้องฟ้าอย่างไรก็ตามมันยังคงไม่ขยับเขยื้อนแม้ว่าจะโดนฝนดาวตกที่น่าสะพรึงกลัวก็ตามเมื่อแสงสีเหลืองตกกระทบแสงสีเหลืองก็หายไปในทันทีในตอนนี้ทั้งสองคนก็เผชิญหน้ากันยักษ์เขียวที่แปลงร่างโดยตูปู้สือนั้นใช้มือจับเขาคู่ใหญ่ของผู้อาวุโสเสวียนไว้แน่นดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายจะแข่งขันกันเพื่อดูว่าใครดีกว่ากันแต่ทว่าก็ไม่มีใครได้เปรียบในอีกฝ่ายหนึ่งได้แสงไฟบนตัวของพวกเขายังกระพริบสลับไปมาระหว่างความสว่างกับความมืดขณะที่ร่างกายของพวกเขายังคงอยู่ในสภาพกึ่งคงที่ข้างๆพวกเขาทั้งสองแสงสีดำยังคงกระพริบอยู่สามารถมองเห็นแสงของดวงดาวได้อย่างละเอียดท่ามกลางแสงสีดำนี่มันคือรอยแตกในอวกาศชัดๆเมื่อทั้งสองคนต่อสู้กันนานขึ้นเรื่อยๆแสงสีดำก็ปรากฏขึ้นเร็วขึ้นเท่านั้นในไม่ช้าวงกลมสีดำก็ก่อตัวขึ้นรอบตัวของพวกเขาและเริ่มขยายออกไปด้านนอกเสียงของผู้อาวุโสเสวียนดังขึ้นในอากาศว่าตูปู้สือเจ้าบ้าไปแล้วจริงๆตูปู้สือหัวเราะและพูดว่า ฮ่าฮ่าเจ้ามันก็คนบ้าข้าไม่อยากตายกับเจ้าเมื่อแสงที่แหลมและฉีกขาดกลางอากาศดังขึ้นทันใดนั้นวงกลมสีดำก็กระจายตัวและเป็นลำแสงสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนที่พุ่งออกไปในทุกทิศทางไม่ว่าแสงสีดำจะผ่านไปที่ใดฝนดาวตกสีเหลืองของผู้อาวุโสเสวียนและกระแสน้ำวนสีเขียวเข้มขนาดใหญ่ของตูปู้สือก็สลายไปแสงสีดำส่องไปไกลมากก่อนที่จะดับไป ณจุดนี้ตูปู้สือและผู้อาวุโสเสวียนได้แยกจากกันมีระยะห่าง 1,000 เมตรระหว่างพวกเขารวบรวมพลังอีกครั้งและการเผชิญหน้าระหว่างสีเหลืองและสีเขียวเข้มเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งตูปู้สือพ่นลมหายใจพูดว่าเสี่ยวเสวียนเจ้าพัฒนาขึ้นมากหลังจากไม่ได้เจอเจ้ามาหลายปีผู้อาวุโสเสวียนพูดอย่างเย็นชาว่าเจ้าเองก็เช่นกันว่าแต่เจ้าทำไมถึงยังไม่ตายไอ้สัตว์ประหลาดเฒ่าตูปู้สือดูเหมือนจะถูกกระตุ้นเขาพูดตอบกลับไปว่าไร้สาระข้าจะตายได้อย่างไรเจ้ายังเรียกข้าว่าไอ้เฒ่าอีกเหรออายุของเจ้าน้อยกว่าข้ากี่ปีมากสุดก็ไม่เกิน20ปีถ้าเจ้ายังไม่ตายทำไมข้าต้องตายด้วยข้ายังสามารถอยู่รอดได้อีก100 ปีผู้อาวุโสเสวียนก็พูดเหยียดหยามไปว่าถ้าหากว่าเจ้ามีความสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปอีก 1,000 ปีก็ได้นะเจ้าจะได้กลายเป็นไอ้สัตว์ประหลาดเฒ่าสารเลวพันปีข้าคิดว่าชื่อนี้คงเหมาะสมกับสีผิวของเจ้าตูปู้สือโกรธมาเขาตอบกลับอย่างรวดเร็วว่าเจ้าอยากตายอย่างนั้นหรือในขณะนั้นเขาพลิกมือของเขาเลียนแบบการยกของทันใดนั้นกระแสวงวนสีเขียวเข้มที่อยู่ข้างหลังเขาก็หดกลับและรวมตัวกันอย่างรวดเร็วในร่างกายของเขาสีเขียวเข้มบนร่างกายของเขาก็เริ่มโปร่งใสและขนาดของเขาก็เพิ่มขึ้นไปอีกความสูงของเขาสูงถึง100 เมตรในทันทีและสีดำที่คล้ายคลึงกันก่อนหน้านี้ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งทั่วร่างกายของเขาแต่ว่ามันมีขนาดเล็กกว่ารอยแตกของพื้นที่ที่เขาและผู้อาวุโสเสวียนสร้างขึ้นก่อนหน้านี้แต่ว่ามีความหนาแน่นกว่ามากเมื่อผู้อาวุโสเสวียนเห็นเช่นนี้ความตกตะลึงก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาและรัศมีสีเหลืองที่อยู่ข้างหลังเขาก็หดกลับและร่างของมหิงเทวะเท่าเทียของเขาก็พองโตขึ้นเช่นกันกลายเป็นการแสดงตนที่น่าเกรงขามทันทีตูปู้สือจ้องมองไปที่ผู้อาวุโสเสวียนอย่างโกรธจัดมือของเขาเลียนแบบการกระทำที่บิดเบี้ยวราวกับกำลังทุบบางสิ่งลงบนพื้นลูกบอลแสงสีเขียวเข้มขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า30 เมตรทะลุผ่านอากาศและพุ่งเข้าหาผู้อาวุโสเสวียนจากด้านบนผู้อาวุโสเสวียนก็ไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใดแสงสีขาวที่ส่องประกายราวกับเพชรที่ส่องประกายระยิบระยับระหว่างเขาคู่ใหญ่ของเขามันแทงเข้าไปที่ลูกบอลแสงสีเขียวเข้มราวกับสายฟ้าสีขาวเสียงระเบิดที่จ่อหูดังก้องทะลุกว่าพันลี้และลูกบอลสีเขียวเข้มกลายเป็นวงแหวนแสงที่แพร่กระจายอยู่บนท้องฟ้าตูผู้สือพ่นลมหายใจและประสานฝ่ามือเข้าด้วยกันพื้นที่รอบๆร่างของผู้อาวุโสเสวียนก็บิดเบี้ยวอย่างรุนแรงและแสงสีเขียวเข้มจำนวนนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นทั่วร่างกายของเขาราวกับคราบเลอะหลุมดำขนาดใหญ่หลายแห่งก็เริ่มปรากฏขึ้นรอบๆตัวเขาและรอยแตกที่น่ากลัวก็ดูเหมือนจะฉีกร่างของผู้อาวุโสเสวียนออกจากกันเป็นชิ้นๆอย่างบ้าคลั่งผู้อาวุโสเสวียนบ่นด้วยความรังเกียจและรัศมีแสงสีเหลืองสดใสก็กลายเป็นม่านแสงที่เปล่งแสงออกมาหลุมดำทั้งหมดได้รับการซ่อมแซมโดยไม่คาดคิดตูผู้สือตกใจเล็กน้อยเขาพูดว่าส้มฟ้างั้นเหรอถูกใจข้าพอดีเสี่ยวเสวียนเจ้าคู่ควรที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของข้าแต่ว่าอย่างไรก็ตามเจ้ายังขาดอยู่เล็กน้อยขณะที่เขาพูดเขาก็ดูดซับแสงสีเขียวเข้าสู่ร่างกายของเขาดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นในทันทีและมีแสงสีเขียวเข้มส่องไปทั่วร่างกายของเขาแสงที่ส่องประกายเจิดจ้าอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนทำให้เขาดูเหมือนดวงอาทิตย์สีเขียวเข้มเมืองสื่อไหลเค่อด้านล่างทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีเขียวเข้มนี้ตูผู้สือหมุนมือและจับมันไว้ที่หน้าอกของเขาวังวนสีเขียวเข้มขนาดเล็กก็ก่อตัวขึ้นวังวนนี้ดูเหมือนจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง1 เมตรมันไม่เหมาะสมกันอย่างมากกับร่างกายที่ใหญ่โตของเขาอย่างไรก็ตามวังวนนี้ดูเหมือนจะมีพลังที่ไร้ขอบเขตทำให้การแสดงออกในดวงตาของผู้อาวุโสเสวียนเปลี่ยนไปอย่างมากสีเหลืองสดใส มันสะพังออกมาจากร่างกายของผู้อาวุโสเสวียนร่างของมหิงเทวะเท่าเทียของเขากับกายร่างเป็นมนุษย์อีกครั้งมีเพียงเขาบนหัวของเขาเท่านั้นที่ยังปรากฏอยู่อย่างชัดเจนฝ่ามือของเขาผสานกันและเจตจำนงอันแข็งแกร่งก็ระเบิดออกมาจากร่างของผู้อาวุโสเสวียนเขาเอื้อมมือทั้งสองไปข้างหน้าวงแหวนวิญญาณทั้งเก้าของเขาสว่างไสวราวกับถูกเผาลูกบอลแสงสีเหลืองค่อยๆใหญ่ขึ้นในมือของเขาและกลายเป็นอาวุธที่ดูแปลกตาทันทีอาวุธนี้มีความหนาที่ด้านบนแต่ว่าแคบที่ด้านล่างเพื่อที่จะเพิ่มพลังให้กับอาวุธนั้นให้สูงสุดร่างกายของผู้อาวุโสเสวียนจึงหดตัวกลับคืนสู่ขนาดปกติเมื่อมองใกล้ๆอาวุธของผู้อาวุโสเสวียนดูเหมือนจะมีรูปร่างคล้ายกับน่องไก่ตูผู้สือตะโกนและวังวนสีเขียวเข้มในมือของเขาก็กลายเป็นลูกบอลแห่งแสงและยิงออกไปทันทีลูกบอลแสงหดตัวเมื่อเคลื่อนที่ไปในอากาศเมื่อใดก็ตามที่ลูกบอลแสงผ่านไปมันก็จะทิ้งหุบเขาสีดำลึกไว้ราวกับว่าพื้นที่ในอวกาศนี้ไม่สามารถรองรับการมีอยู่ของมันได้ผู้อาวุโสเสวียนคำรามดังก้องและกล้ามเนื้อของเขาก็ขยายใหญ่ขึ้นทั้งตัวดูเหมือนว่าร่างกายของเขาจะบิดเบี้ยวเขาเหวี่ยงน่องไก่ในมือของเขาออกไปเพื่อจัดการกับลูกบอลแสงสีเขียวเข้มที่กำลังพุ่งเข้ามาเสียงระเบิดดังขึ้นเมื่อทั้งสองฝ่ายชนกันลูกบอลแสงสีเขียวเข้มที่ติดอยู่ที่น่องไก่หยุดนิ่งทันทีทันใดนั้นแรงกดดันมหาศาลก็ตกลงมาจากท้องฟ้าบุคคลที่ทรงพลังจากโรงเรียนเสือไหลเคอร์และสำนักกายาร่วมมือกันเพื่อปลดปล่อยรัศมีวิญญาณอันทรงพลังเพื่อสร้างเกราะป้องกันแสงที่ต่อต้านเจตจำนงอันน่าสะพรึงกลัวที่ลงมาอย่างไรก็ตามพวกเขาแทบจะไม่สามารถต้านทานได้ทันใดนั้นมีเสียงดังก้องอยู่บนท้องฟ้าไม่มีพลังอันน่าสะพรึงกลัวใดๆพุ่งลงมาลูกบอลแสงสีเขียวเข้มและน่องไก่ของผู้อาวุโสเสวียนหายไปพร้อมกันขณะที่ร่างกายของผู้อาวุโสเสวียนกระเด็นไปและร่างกายของเขาเป็นสีเขียวเข้มเห็นได้ชัดว่าเขาถูกโจมตีจากการปะทะกันในครั้งนี้ตูผู้สื่อหัวเราะอย่างภาคภูมิใจและพูดว่า
ฮ่าฮ่าฮ่าเสวียนจือแม้ว่าระดับพลังวิญญาณของเจ้าจะเท่ากันกับข้าแต่ว่าท้ายที่สุดแล้ววงแหวนวิญญาณของเจ้ายังด้อยกว่าของข้าและข้ายังมีวิญญาณยุทธร่างกายที่พิเศษอีกด้วยทำให้ระดับโดยรวมแล้วเจ้ายังตามหลังข้าหนึ่งก้าวเจ้ารีบยอมแพ้ซะหากข้าไม่กลัวว่าจะเสียคู่ต่อสู้แบบเจ้าไปข้าจะฆ่าเจ้าเดี๋ยวนี้
ผู้อาวุโสเสวียนทำให้ร่างกายของเขามั่นคงหลังจากที่กระเด็นมาได้มากกว่า 1,000 เมตรดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนักหลังจากที่สีเขียวเข้มสงบลงแม้แต่รัศมีวิญญาณของเขาก็ยังทรงพลังอยู่มากอย่างไรก็ตามดวงตาของเขาเผยให้เห็นถึงความอดทนที่ปรากฏขึ้นในขณะที่เขาพูดว่า
ตูปู้สือหยุดพูดจาอ่อนหวานสักทีเจ้ากล้าที่จะต่อสู้กับข้าจนตายไหมแม้ว่าข้าจะตายเขาก็จะลากเจ้าไปด้วยถ้าหากว่าเจ้าไม่ตายอย่างน้อยข้าก็จะทำให้เจ้าพิการจนไม่สามารถดูแลตัวเองได้
ตูปู้สือพูดอย่างเย็นชาว่า
ทำไมข้าจะไม่กล้าอย่างมากถ้าหากว่าข้าฆ่าเจ้าข้าก็แค่จะได้รับบาดเจ็บสาหัสเจ้ายังไม่แข็งแกร่งพอที่จะทำให้ข้าพินาศไปพร้อมกับเจ้าแต่อย่าลืมว่านี่คืออาณาเขตของโรงเรียนเสือไหลเคอร์ถ้าหากว่าเจ้าสู้กับข้าจนตายที่นี่ข้าเกรงว่าโรงเรียนเสือไหลเคอร์จะหายไปจากทวีปนี้
การแสดงออกของผู้อาวุโสเสวียนเปลี่ยนไปในขณะที่เขาพูดว่า
เจ้ากล้าดียังไง
ตูผู้สื่อเก่ายังภาคภูมิใจว่า
ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่สำนักกายาของเราไม่กล้าทำเจ้าอย่าบอกนะว่าเจ้าลืมไปแล้วว่าใครเป็นคนเริ่มขึ้นของสัตว์ร้ายในป่าใหญ่สิงโต
ผู้อาวุโสเสวียนโกรธมากในขณะที่เขาพูดว่า
เจ้ามันไร้ยางอายเจ้าไม่ละอายใจแต่เจ้าก็ยังภาคภูมิใจเจ้ายังมีหน้าที่จะพูดถึงเหตุการณ์นั้นอีกเหรอหลายคนเสียชีวิตเพราะสำนักกายาของเจ้าถ้าหากว่าโรงเรียนเสือไหลเคอร์ไม่ต่อต้านคลื่นสัตว์วิญญาณมันคงเป็นการสังหารหมู่ครั้งใหญ่
ตูผู้สื่อคำควรพูดว่า
เจ้าหมายความว่าอย่างไรโรงเรียนเสือไหลเคอร์ต่อต้านคลื่นสัตว์วิญญาณเราก็ว่าจะบอกว่าสำนักกายาของเราไม่ได้มีส่วนร่วมเลย
ผู้อาวุโสเสวียนกล่าวอย่างเย็นชาว่า
อย่าลืมสิ่งที่สำนักกายาสัญญาไว้หลังจากที่คลื่นของสัตว์วิญญาณสิ้นสุดลงวันนี้เจ้าผิดสัญญาที่มาที่นี่
ตูผู้สื่อตอบว่า
สัญญาอะไรสัญญามานานมากแล้วข้าจำไม่ได้และแม้ว่าข้าจะผิดสัญญาแล้วเจ้าจะทำอะไรได้
ผู้อาวุโสเสวียนขมวดคิ้วและพูดว่า
เขาไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะหน้าด้านในขนาดนี้
ในขณะที่เขาพูดแบบนี้เขาก็ยังตกใจอยู่ในใจคำพูดของตูปู้สือดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่หมายถึงการปรากฏตัวของสำนักกายาที่มีการไต่ตองล่วงหน้าแล้วนอกจากนี้ยังมีแนวโน้มว่าพวกเขาน่าจะมีอุบายตูปู้สือกล่าวว่า
เอาละเราสู้กันแล้วสำนักกายาและโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ยังมีความสัมพันธ์กันเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อโจมตีโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เขามาที่นี่ในวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อต้องการคำอธิบายแต่ว่ามีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นมอบเจ้าตัวเล็กให้ข้าข้าจะหันหลังกลับและออกไปจากที่นี่
ผู้อาวุโสเสวียนตอบว่า
เขาไม่รู้ว่าเจ้าพูดเกี่ยวกับอะไร
ตูปู้สือกล่าวว่า
อย่าเสแสร้งทำเป็นไม่รู้วิญญาจารย์ทุกคนที่มีวิญญาณยุทธร่างกายถือว่าเป็นสิทธิ์ของสำนักกายาของเราโดยปริยายเจ้าไม่รู้หรือว่าเจ้าตัวเล็กที่โรงเรียนของเจ้าส่งเขาร่วมการแข่งขันนั้นอยู่ที่ไหนส่งเขามาให้ข้าเดี๋ยวนี้ทำไมอย่างนั้นแล้วก็อย่าตำหนิว่าข้าหยาบคายไร้ความปราณีอย่าลืมว่าข้าชื่ออะไรถ้าข้าปล่อยพิษของวิญญาณยุทธร่างกายของข้าเจ้าจะต้านทานได้มากแค่ไหนเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นโรงเรียนสื่อไหลเคอของเจ้าก็จะ
ผู้อาวุโสเสวียนหัวเราะเยาะและพูดว่า
ฮ่าฮ่าฮ่าข้ารู้ว่าเจ้ามาที่นี่เพื่อหวีเฮาเจ้าไม่เพียงแค่พยายามที่จะอวดความแข็งแกร่งของเจ้าโดยทำให้ลักษณะวงเวียนอย่างนั้นเหรอข้าจะบอกอะไรเจ้าหากเจ้ากล้าที่จะปล่อยพิษร้ายแรงอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของศิษย์สำนักกายาของเจ้าจะยังคงอยู่ที่นี่ในวันนี้รวมทั้งเจ้าด้วย
การแสดงออกในดวงตาของตูผู้สือเปลี่ยนไปเขาเปิดเผยความดุร้ายของเขาในขณะที่เขาพูดว่า
เสวียนจือเจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าทำลายโรงเรียนของเจ้าจริงๆงั้นเหรอข้าจะทำทุกอย่างเพื่อให้สำนักกายาของข้าสืบทอดมรดกต่อไปได้
รอยยิ้มของผู้อาวุโสเสวียนดูอ่อนโยนขึ้นและเขาก็พูดว่า
ไอ้เฒ่าเจ้าเล่ห์เจ้าจะพูดอวดดีได้ก็ต่อเมื่อเจ้ามีความสามารถเจ้าคิดว่าสำนักกายาของเจ้าสามารถคุกคามโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้จริงๆงั้นเหรอ
ตูผู้สือพูดตอบกลับไปว่า
อะไรเนาะเจ้าคิดว่าจะหยุดข้าได้งั้นเหรอเขาว่าส่งตัวเขามาโดยเร็วดีกว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็เขาจะเข้าไปหาเขาเองมันคงจะไม่ดีนักถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องนั้น
เขามีความวิตกเกี่ยวกับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ไม่อย่างนั้นแล้วก็เขาคงจะไม่เจรจากับผู้อาวุโสเสวียนในขณะนี้ด้วยแนวทางที่เข้มงวดของสำนักกายาแม้ว่าผู้อาวุโสเสวียนจะตามหลังเขาไปครึ่งก้าวแต่ว่าช่องว่างก็ไม่ใหญ่เกินไปตูผู้สือไม่เต็มใจที่จะยอมรับผลที่ตามมาจากการต่อสู้อย่างเต็มที่ในขณะนั้นเองก็มีเสียงที่อ่อนโยนดังขึ้นมาว่า
เสี่ยวเฉียนไม่สามารถหยุดเจ้าได้แล้วถ้าหากว่าเป็นข้าล่ะ
เอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ